ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ได้สั่งแบตเตอรี่มาอีก ชุดหนึ่ง ของเพิ่งมาส่งครับ เป็นแบบใหม่ครับ จะประกอบใช้งานอีกชุดหนึ่ง เที่ยวก่อน ที่ผมได้ประกอบไป ชุดที่แล้วคือเป็น แบบนี้ครับ ลิเธียมฟอสเฟต โวลต์สี่ ประกอบแล้ว สิบห้า แอมป์ใช้งานได้ดีครับ เที่ยวนี้ก็เลยต่างเป็นแบบก้อนสี่เหลี่ยมเพื่อ ประกอบง่าย ไม่ยุ่งยาก แต่ก็แพงเอาเรื่องครับ ตอนนี้ก็ มี มีบวกลบ ขนาดไม่ใหญ่ ฝ่ามือ ประมาณฝ่ามือ ลูกนี้ก็ ห้าสิบ แอมป์ ต่อลูก ราคาก็อยู่ประมาณก้อนละ หกร้อย บาท ได้สั่งมาสี่ลูก ก็ หลายตังค์เหมือนกันครับ เกือบ สามพัน การประกอบแบตเตอรี่ ก็มาอนุกรม บวก บวกลบ บวกลบ ขั้วใช้งานก็นี้มันจะได้ สิบสอง โวลต์ แต่ถ้าเราประกอบจะมีบัตรบาร์ นี่ครับ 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 เนี่ยเป็น สิบสอง โวลต์ครับ ขั้วใช้งานก็คือ สอง ขั้วนี้ อันนี้ลบ อันนี้บวก จะมีชุด หางปลา ที่เราจะมาประกอบ ชุดน็อตเขาก็ได้แถมมาให้ด้วย เพื่อจะมาประกอบ อันนี้ซื้อเองครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ ครับ เอ็กซ์ นอต เอาไว้ต่อ ต่อสาย ถอดเข้าถอดออกกันช็อต แต่ถ้าเราต่ออย่างเงี้ยไปใช้งาน ถ้าเราไม่รู้เรื่องกับแบตเตอรี่ตัวนี้ มันจะพัง ถ้าโหลดเกิน สองจุด ห้า หรือ สองจุดเจ็ด ถ้าต่ำกว่านี้มันจะทำให้แบตเสียเลย จะชาร์จไม่เข้า ถ้าคนไม่เคยเล่นก็ พังหลายตังครับ แต่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว เพื่อจะมาใช้กับแบตเตอรี่ชุดนี้ มันก็มีอยู่ว่า นี่ครับ ตัวนี้เขาเรียก บี เอ็ม เอส เพื่อควบคุมแบตเตอรี่การชาร์จการจ่าย คุมการชาร์จเกิน คุมการใช้เกิน ไม่ให้ต่ำกว่า limit ที่แบตเตอรี่มันกำหนดไว้ คือต้องใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็สามร้อยกว่าบาทครับ ก็เกือบสี่ร้อยครับ อันนี้ระบุไว้หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ ยี่สิบ มอสเฟต ก็ไม่หายไม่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 อาจจะไม่ถึง ถ้ามันขนาดนั้นจริงๆมันต้องสตาร์ทรถได้ แต่อันนี้มันสตาร์ทรถซีซีต่ำๆอย่างรถเก๋งได้ มอไซค์ได้ นี่คือตัวหลัก มีสายไว้โยง balance และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวนี้ครับ ไอ้ตัวนี้เขาเรียก Active Balance ช่วย balance เซลล์ให้มันเท่าๆกัน ไอ้ตัวนี้ก็มีครับ มันมันเป็น balance มันไม่ใช่ Active Balance ไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่ balance เกลี่ยเซลล์ให้เท่ากัน สีก้อนให้เท่ากัน แต่ไอ้ตัวเนี้ย มันจะทำหน้าที่เผา ถ้าเซลล์ไหนคือสูงกว่า หรือว่าเซลล์อื่นยังไม่เต็ม เซลล์หนึ่งเต็มกว่า มันจะเผาเซลล์นั้นทิ้ง เพื่อรอพวกนี้ขึ้นมาเต็มในระดับเท่ากัน ครับ ก็เลยต้องใช้คู่กันครับ ตัวนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยกว่า รวมส่งแล้วก็ประมาณหก หกร้อยครับ ตัวนี้ห้าแอมป์ เดี๋ยวผมก็จะ ทำการ แพ็ค เตรียมสาย คือผมต้องเอาสายสายชุดเนี้ย นะฮะ สีเงี้ยดำ ดำไปหาแดงนะฮะ อันนี้ก็ดำไปหาแดง ผมก็จะมาจับคู่กันนะครับ จับดำรวมกันแล้วก็เรียง แต่ละตัวมันจะเรียงสีมาไม่เหมือนกันแล้วครับ แต่เราต้องไล่เอาเป็นหนึ่ง นี่ครับ บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ ต้องเรียงครับ ไอ้ตัวนี้ก็เนี่ย B บวก เอ้ย B ศูนย์ B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่ เดี๋ยวผมจะจับขนานกันเข้าหางปลา แล้วก็จะมาให้ดูอีกทีครับ เดี๋ยว จะไม่ได้ถ่ายให้ดูให้หมดทั้งหมด
ส้มสายน้ำผึ้งส้มเขียวหวาน
เดี๋ยวผมจะประกอบ ชุด
แอปเปิ้ล สาลี่ องุ่นไรซ์เบอร์รี่
ให้มันเข้าที่ก่อนแล้วผมจะมาถ่ายทำให้ดูอีกที
ฝรั่งกิมจูมะพร้าวเผา ชมพู่ทับทิมจันทร์
นะครับ
มะม่วงแก้ว
เดี๋ยวขอเวลา
สับปะรดถ้วยม่วง
เตรียมอุปกรณ์
กล้วยตัดมะม่วงกวน
นิดนึง
เงาะกระป๋องลิ้นจี่กระป๋อง
ครับ ตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้กำลังทดลอง ชาร์จนะครับ ด้วยเครื่องชาร์จที่ประดิษฐ์ จาก power supply เก่า ตัวนี้ แปด แอมป์ เต็มครับ ตอนนี้ก็ประกอบยังไม่ได้เก็บสายนะครับ ยังรกรุงรังอยู่ ก็ได้ชาร์จผ่านตัว บี เอ็ม เอส ขีบตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก่อน ตัวนี้แค่ทดลองชาร์จ แต่ถ้าชาร์จจริงๆ ถ้าเข้าระบบจริงๆ ต้องใช้หัวนี้ครับ ที่ทำรอยไว้เนี่ยครับ คือชาร์จก็คือ สายเส้นนี้ สายเส้นนี้ครับ ก็คือชาร์จคีบนี้ครับ คีบนี้ ตัวนี้บวกลบ ไอ้สายสีแดงนี่ สองเส้นนี้บวกลบ ผมจะทำไว้ เดี๋ยวไปจ้ำหัวเอาไว้ เป็นหัวคีบหรือว่า เอาไว้จ้ำสตาร์ทรถนะครับ เวลาแบตรถมีปัญหานะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือ ตัว Active Balance นะครับ จะก็ทำงาน ตามปกติ อันนี้ก็ บี เอ็ม เอส นะครับ การโยงสายก็ อันนี้ อันนี้ชุดของ Active Balance อันนี้ก็ อันนี้เป็นชุด เป็นชุดของ บี เอ็ม เอส เป็น Balance ในตัว บี เอ็ม เอส สายก็จะจ้ำเข้าคู่กันครับ นี่ลบเข้านี่ บวกหนึ่งเข้านี่ อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก บวกสอง เส้นสีนี้ อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก เป็นบวก เส้นนี้เป็นบวก แล้วก็อันนี้เป็นลบ อันนี้มาหาบวกนี้ สายพวกนี้มัน มันจะมีกาวแค่เส้นเดียวครับ นอกนั้นไปบวก ไปบวกแต่ละก้อน แต่ละ แต่ละเซลล์ มีสี่เซลล์ ก็มีสี่บวก กาวหนึ่ง ก็รวมกันแล้วเป็นห้าเส้น อันนี้เก็บ เราเก็บสายเก็บอะไรปุ๊บ ก็เสร็จแล้วครับ เพราะมันทำงานครบหมดแล้วทุกอย่าง ก็ มีเวลาว่างๆก็จะตีกรอบ ตีกล่อง ตีกล่อง ตีกล่องเก็บปิด ปิดให้สนิทไม่ให้มันมี ไม่ให้มันมีแบบ อันตรายครับพวกนี้ ขั้วครับ ห้าสิบแอมป์นะครับ ห้าสิบแอมป์ ฐาน ฐานแบบนี้แรง แรงกว่าแบตเตอรี่กดนะครับ แรงกว่าแบตเตอรี่กดสองเท่านะครับ ใช้ ใช้งานก็ เยอะกว่าสองเท่า แต่ชาร์จเร็วกว่า เพราะชาร์จปุ๊บมันจะดูดกระแสเลยครับไอ้พวกนี้ มันจะไม่เหมือนแช่เหมือนแบตตะกั่วกดเท่าไหร่ อันนี้พวกนี้จะเต็มไว และไม่เกี่ยงกระแสชาร์จครับ มันชาร์จได้เท่าเกือบเท่าตัวมันเลยครับ อันนี้ห้าสิบ เอาห้าสิบแอมป์หรือสี่สิบห้าแอมป์อัดไม่เป็นไรครับ เต็มไว แต่ก็มันจะร้อนๆหน่อย แต่จะให้ดีก็ ชาร์จสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองแอมป์ ตัวนี้ ตัวนี้ห้าสิบแอมป์ก็ประมาณสัก สิบ สิบห้า อะไรเงี้ย ยี่สิบ อันนี้ประมาณนั้นครับ ชาร์จได้ อันนี้ก็ทดลองชาร์จแล้วครับ เสร็จ อันนี้ก็เดี๋ยวผมเอามาแปะตรงนี้ อันนี้มันยังติดที่คีบอยู่ เดี๋ยวผมก็เอาเข้ามาแปะนี่ แล้วก็เก็บสาย จบ โอเคครับ แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ผ่านครับ อันนี้ประกอบง่ายครับ ประกอบง่าย แบบแบบนี้ประกอบง่าย ใช้ทนครับ เจ็ดถึงสิบ ปี เราใช้งานไม่หนักครับ เราใช้งานเบาๆ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ